สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนายยุทธศักดิ์สังเกต ครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ 9 และรุ่นที่ 12 รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ รอบรั้วโรงเรียนคำพ่อสอน
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน
ในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้มีโอกาสนำเสนอการดำเนินงานตามกระบวนการของโรงเรียนคำพ่อสอน และกิจกรรมในโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้ารวมทั้งกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจของเด็ก ๆ เยาวชนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษากันมาบ้างแล้ว และเอ๊ะ ถ้าหากว่าเราจะนำกิจกรรมในโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าลงไปสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้าง มันจะทำได้หรือไม่ จะเอากิจกรรมอะไรลงไปใช้ได้บ้าง และจะได้ผลอย่างไร คลิปนี้ถือเป็นการเปิดมุมมองของความร่วมมือใหม่ ๆ จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนตัวน้อยๆ เหล่านี้ มีคำเปรียบเปยกันเอาไว้นะครับว่าเด็กๆ เปรียบเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเติมความขาวลงไปบนผืนผ้าสีขาวนี้ คือการบ่มเพาะและปลูกฝังคุณธรรม ด้วยโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าลงไปในหัวใจดวงเล็ก ๆ อันบริสุทธิ์สดใสของเด็กๆเหล่านี้ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนามน ซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกอำเภอเมือง จังหวัดน่าน จะมีความน่าสนใจและจะเป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
สวัสดีครับผมสมผลใหม่แปลงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกนะครับจุดเป้าหมายจุดประสงค์ของทีมงานผู้บริหาร ก็ต้องการพัฒนาการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาครับโดยเฉพาะศูนย์เด็กเล็กในพื้นที่ตำบลบ่อสวก เราได้ดูแลเด็ก เพราะว่าเด็กเล็กเป็นก้าอ่อนมันก็จะได้ปลูกฝังความคิดความอ่านเด็กกำลังจดจำนะเห็นพ่อแม่กินเหล้าทุกวัน เป็นพฤติกรรมที่ซ้ำๆย้ำอยู่ตลอดเด็กมันก็ต้องเอาแบบอย่างโตขึ้นมาก็มีปัญหาสังคมตามมา ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกก็ได้ทำโครงการเลิกเหล้าเข้าพรรษา พร้อมกับครอบครัวที่เราเข้าร่วมทำจนถึงปัจจุบันผมก็ยังไม่ดื่มที่จริงผมก็เป็นนักดื่มตัวตรงจากที่หมด ค่าเหล้าค่าเบียร์เดือนหนึ่งหลายพันถ้าหากเราไม่กินเหล้าเงินทองในกระเป๋าก็ไม่หมดลูกก็มีความสุข
สวัสดีค่ะเด็กๆ เข้าแถวกันดีไหมคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนามนก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านจะมีเด็กที่มีอายุในช่วง 2-5 ปีนะคะซึ่งก็เป็นเด็กปฐมวัยสำหรับโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้านี้ถามว่าเด็กๆเนี่ยตัวเล็กๆพวกเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยเขาจะสื่อสารอะไรได้หรอที่เราสอนมีนิทานปีศาจน้อยเพราะนั้นนะคะเด็กเขาบอกว่าถ้าเมาแล้วก็จะเป็นปีศาจเขาก็จะบอกว่าดื่มเหล้าไม่ดีเมาแล้วเป็นยังไง ก็ไม่มีสติเป็นบ้ารถล้มเนี่ยแสดงว่าเขา ก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราถ่ายทอดไป
ไม่บูลลี่กัน
รู้สึกดีใจที่จะปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่ยังเล็กยังอนุบาลให้เป็นคนดีในอนาคตเด็กที่คุณครูสอนเขากลับไปน้องเขาก็เล่าให้ฟังอะค่ะว่าแม่คุณครูเขาบอกว่ามีปีศาจ <laughs> เขาไม่ให้กินเหล้าเดี๋ยวปีศาจเขาจะมาตามเอาเขาก็บอกว่าถ้ากินแล้วตับข้างในท้องเราอะจะแข็งนะแม่อย่างเงี้ยสุขภาพจะเสียค่ะ <laughs> ค่ะ
กอดกันนะวันนี้วันนี้มากอดกันสิมาสิมาสิ
สวัสดีค่ะ ตั้งใจจะมาทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะอบต.บ่อสวกให้การสนับสนุนทุกอย่างค่ะ คณะกรรมการศูนย์เด็กเล็ก และก็ผู้นำชุมชนมาร่วมแรงร่วมใจช่วยกันพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ได้จัดกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าทางศูนย์เด็กเล็กก็ได้รับโครงการงดเหล้าเข้าพรรษานะคะ ให้เด็กๆรณรงค์กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่กลับไปบอกผู้ปกครองค่ะ ผู้ปกครองก็บางคนก็งดเหล้าเข้าพรรษาได้ค่ะ จะต่อยอดให้เด็กฝึกนิทานเกี่ยวกับการงดเหล้านะคะ เลิกเหล้านะคะเราได้รับความรู้มากมายจากโครงการนี้ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ถึงเราจะเป็นเด็กเล็ก เราก็สามารถจัดกิจกรรมนะคะ การเรียนการสอนกิจกรรมทั้ง6หลักได้ค่ะ
ตกใจกลัวจนกลางหัวใจ
ผมว่าที่ร้อยตรีสุภชัยกันใจมานะครับตำแหน่งผู้ช่วยนายช่างโยธาทำงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกนะครับผมเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงณัฐิกากันใจมาที่เรียนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนามนตำบลบ่อสวกครับก็เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าลูกๆจะได้สื่อให้พ่อกับแม่ได้เห็นว่าเวลาดื่มเหล้าช่วงเข้าพรรษามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราควรที่จะงดดื่มเหล้าว่าพ่อดื่มเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะหนูอยากให้พ่อหยุดดื่มบ้างก็อยากจะให้ทางจังหวัดช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนเขารู้ว่าการดื่มเหล้าเป็นสิ่งไม่ดีต่อสุขภาพอย่างเงี้ยครับผม
คุณครูส่งเป็นจดหมายคือรัก
ที่เราจะทำต่อไปก็คืออัดนิทานแล้วก็มาทำเป็นคลิปอะค่ะ คุณครูเขาก็จะเล่าอัดเสียงเข้าไป แล้วก็ให้ผู้ปกครองไปเปิดให้เด็กดูที่บ้าน แล้วก็อีกสื่อหนึ่งก็คือทำสื่อรักจดหมายสื่อรักไปหาผู้ปกครองที่บ้าน ให้เด็กๆระบายสีงดเหล้าเข้าพรรษา แล้วก็ให้ไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน แล้วก็ส่งภาพรายงานมาที่คุณครูทางไลน์ที่เราได้เมล็ดผักมาที่ตามโครงการให้เมล็ดผักมา ในการมาปลูกผักเชื่อมรักกับครอบครัว ศูนย์เด็กเล็กได้เชิญผู้ปกครองมาร่วมพัฒนาอยู่แล้ว เราก็เลยมีโครงการที่ปลูกผักสวนครัว เป็นการเชื่อมโยงกิจกรรมที่ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้เราดำเนินการอยู่แล้ว ก็มาเชื่อมโยงมาประสานกันอยู่แล้ว มันก็เลยง่ายในการที่จะดำเนินการ ก็ถือได้ว่าโครงการนี้ไม่ได้เป็นภาระให้กับเรา แล้วก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยซ้ำนะคะ
ตามโครงการของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ไม่ให้ในส่วนราชการกินเหล้าเบียร์อยู่แล้ว และก็ทางอบต.ก็สนับสนุนงบประมาณให้กับทางอำเภอ ซื้อสารตรวจหาสารยาเสพติดมีโครงการดื่มไม่ขับลดละเลิกประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกของพ่อแม่เลิกเหล้าศูนย์เด็กเล็กบ้านนามนจังหวัดน่านนี้น่าจะเป็นแห่งแรกครับที่ทำโครงการนี้โครงการนี้จะทำให้พ่อแม่ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวกถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ไม่ติดเหล้ายาการพัฒนาต่างๆก็จะดีครับแน่นอนที่ว่าผมจะต้องต่อยอดให้ทางผอ.กองการศึกษาและคุณครูนะว่าเราจะทำอะไรบ้างเพื่อเราจะได้สนับสนุนงบประมาณเข้าไปร่วมโครงการให้มันดียิ่งขึ้นนะครับบอกว่าผมจะทำให้ได้เป็นตัวอย่างให้ได้นะครับ
ต้องขอชื่นชมและขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสวก ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเลยนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรมให้กับคนไทยตั้งแต่เยาว์วัยเด็กๆเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนต้นกล้าต้นน้อยๆถ้าหากว่าเราอัดปุ๋ยใส่น้ำมากเกินไปเขาก็รับไม่ไหวและตายในที่สุด แต่ถ้าหากว่าเราจะปล่อยเขาไปตามยถากรรม แล้วค่อยไปรอบำรุงตอนที่เขาโตแล้ว นั่นก็อาจจะสายเกินไปไม่ทันการใช่ไหมครับ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะทอดทิ้งพวกเขาเหล่านี้ได้ แต่ควรที่จะบ่มเพาะได้ปลูกฝังไปตามวัยอันเหมาะสม ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าเหล่านี้ จะเจริญเติบโตขึ้นเป็นไม้ใหญ่ที่ทรงคุณค่าทั้งความดีและความเก่ง เพื่อที่จะได้ช่วยกันทำรงรักษาความเป็นประเทศชาติบ้านเมืองของเราไว้ให้ยั่งยืนสืบไปนั่นเองครับ แล้วกลับมาพบกับรายการรอบรั้วโรงเรียนคำพ่อสอนในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ลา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 โรงเรียนคำพ่อสอน